สวัสดีครับ แอดพระเครื่องนะครับผม มาดูเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นรุ่นไตรมาส 2563 นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เหรียญที่มาให้ดูกันนี้นะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อพัดครึ่งองค์นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับผม รุ่นไตรมาส 63 เดี๋ยวจะแกะซีลดูกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของอาจารย์ป๋องสุพรรณนะครับ เป็นผู้จัดสร้าง เหรียญนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับผม รายละเอียดของเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ห่วงหูเหรียญกลมไม่ได้เจาะรูนะครับ หูเหรียญจะมีขีดนะครับ เป็นเส้นๆนะครับ อยู่ที่พื้นหูเหรียญนะครับ ส่วนองค์หลวงพ่อนะครับ เป็นองค์หลวงพ่อพัดครึ่งองค์นะครับ รายละเอียดเส้นสายนะครับขององค์พระชัดเจนมากนะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ คมชัดจริงๆครับรุ่นนี้ ลายเส้นตรงหน้าผากขององค์หลวงพ่อนะครับ มีความชัดเจนนะครับ จะเห็นเส้นผมเป็นเส้นๆเลยนะครับ ชัด ดวงตากลมนะครับ มุมปากทั้งสองข้างนะครับ จะมีลายเส้นนะครับ ที่มุมปาก ภาพรวมของเหรียญนะครับ ด้านหน้า พื้นเหรียญก็จะเป็นพื้นเหรียญที่เรียบนะครับ ลักษณะพื้นเหรียญก็จะเป็นขีดเส้นเส้นเส้นเล็กๆเล็กๆเป็นเส้นขนแมวนะครับ เต็มทั่วทั้งพื้นเหรียญเลยนะครับ ใต้องค์หลวงพ่อนะครับ ก็จะปั๊ม เป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ อยู่ใน โบนะครับ เป็นชื่อพระครูนิวิต ปุญญากรนะครับ วงเล็บ พัดนะครับ ตรงเส้นสังคตินะครับ ก็เป็นเส้นลายต่อผ้า นะครับ แล้วก็จะ ปั๊ม อักขระยัน ตัวพอพานนะครับ อยู่ตรงสังคตินะครับ ส่วนตรงด้านล่างองค์หลวงพ่อนะครับ ก็จะปั๊มตัวอักษร มอม้าชอช้างนะครับ ก็เป็นตัวย่อของ เนื้อของเหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้อมหาชนวน นะครับ มอม้าชอช้างนะครับ ความคมชัดรายละเอียดเส้นสายนะครับ ภาพรวมนะครับก็คือ เป็นเหรียญรูปไข่องค์หลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวพลิกไปดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังเราก็จะเห็นอักขระยันต์นะครับ เป็น ยันนโมพุทธายะนะครับ ด้านบนจะปั๊มชื่อหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ ด้านล่างก็จะปั๊มวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ห่วงหูเหรียญด้านหลังเรียบนะครับ แต่ก็จะมีจุดสังเกตนะครับ ตรงกลางนะครับ ห่วงหูเหรียญนะครับ จะเป็นหลุมเล็กๆวงกลมนะครับ เป็นวงกลมหลุมเล็กๆนะครับ บางๆนะครับ เดี๋ยวจะมีเส้นขีดนะครับเส้นขีดด้านล่าง ส่วนขอบเหรียญด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นขอบรอยกลึง กลมๆเล็กๆนะครับทั่วทั้งเหรียญเลย ทั่วทั้งขอบเลยนะครับก็ซูม ดูนะครับ เป็นเส้นนะครับเป็นเส้นๆขีดๆเส้นๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มาให้ดูกันนะครับผม อยู่ในชุดของ ไตรมาส63นะครับ เดี๋ยวดูขอบด้านข้างกันขอบตัดนะครับ ตรงด้านข้างของขอบตัด ตรงห่วงหูเหรียญ กับตัวเหรียญนะครับจะมีขีดอยู่ขีดหนึ่งนะครับขีดใหญ่ๆเลยนะครับ ขีดระหว่าง ห่วงหูเหรียญกับ ตัวเหรียญนะครับ จะเป็นขีดรอยตัดนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับผม ส่วนขอบด้านข้างขอบตัด ของตัวเหรียญนะครับ จากการตัดนะครับจากทางด้านหน้าเหรียญลงมาทาง ด้านหลังของเหรียญก็ ใบมีดจะตัดเกือบขาดนะครับแล้วก็ฉีกออกจากกัน เหรียญรุ่นนี้นะครับ หมายเลข number จะตอกอยู่ที่ขอบตัด ของเหรียญด้านล่างนะครับ จะใช้เครื่องยิงเลเซอร์นะครับ จะยิง หมายเลข number นะครับ ที่ขอบด้านข้างของเหรียญทางด้านล่างนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ออกแบบได้คมชัดสวยงามมากครับพิมพ์นี้ บล็อกนี้ก็เรียกว่า เป็น พิมพ์ บล็อก ห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อม ครึ่งองค์นะครับ สำหรับเหรียญที่ผมมาให้ดูนี้เป็นเนื้อมหาชนวน เฉพาะเหรียญรุ่นนี้นะครับ และก็ รายละเอียดต่างๆนะครับ ของ พิมพ์ห่วงเชื่อมนะครับ ก็จะมีอยู่ เชื่อมแบบ โลหะชนิดห่วงต่างๆอีกนะครับ ที่เอามาเชื่อมแยก กับตัวเหรียญนะครับ แล้วที่แยกอีกก็จะมี ตัว อักษร นะครับ ตรงปุญญกาโมนะครับ ก็จะมีเป็นบางเหรียญนะครับ ที่จะเป็น ปุญญากาโมนะครับ ก็จะเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับ แต่เหรียญนี้ผมเอา บล็อกที่ ปั๊มนะครับ ปุญญกาโมนะครับ มาให้ชมกันนะครับ เนื้อมหาชนวนนะครับ เป็น บล็อกพิมพ์ของวัดละหารไร่ของหลวงปู่ทิมนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในไตรมาส63นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็น่าเก็บนะครับ เพราะว่าความ คมชัดความสวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์ ทั้งการออกแบบ ของ แม่พิมพ์นะครับ ความคมชัดความ ชัดเจนนะครับ สวยงาม ก็เหรียญนี้เนื้อมหาชนวนนะครับ ข้อมูลรายละเอียดก็มาให้ดูกันนะครับ แอ๊ดพระเครื่องก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม